สู้กับราชาแมงป่อง <laughs> อุ้ยเจ้าบอสแมงมุมขยี้มันโอ้โหได้ทั้งเนื้อแล้วก็เฮ้ยได้เหมือนจะเป็นพวกขนมหวานเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Ant Colony ต่อสู้ขยายอาณาจักรมดนั่นเองครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้ามดตัวยักษ์ตัวหนึ่งซึ่งจะมีลูกน้องเยอะแยะเต็มไปหมดเราจะต้องออกสำรวจแผนที่ต่อสู้ขยายอาณาจักรและอัปเกรดมดของเราให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะน่าสนุกแค่ไหนไปเลยเพื่อนไปกับฝูงมดของเรา เฮ้ยต่อสู้กับเจ้ามดแดงครับผมมาโอ้โหเข้าไปขยี้ โอ้ย เฮ้ยแต่มดตัวจิ๋วของเรานี่ กระโดดเล่นงานอยู่นะอุ้ยเหลือ22ตัวโอ้ยปลดล็อกทางเรียบร้อยเอาละเรากำลังจะเดินทางไปที่ตรงไหนเอ่ยอุ้ยนี่ก็คือรังของเรา ใส่เนื้อเข้าไปโอ้มดกลับมา30ตัวไหนดูซิ มีการเอาเนื้อมาอัปเกรดส่วนต่างๆครับผมก็จะมีทั้ง speed อุ้ยเพิ่มฝูงให้กลายเป็น40ตัวเพิ่มจำนวนมดงานนะครับผมความจุของการเก็บเนื้อแล้วก็ damage เอาละเพื่อนตอนนี้ กำจัดเจ้าหอยทากอุ้ยระดับ medium จู่โจมค่อนข้างยากนะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยโดนกัดระวังด้วย ได้เนื้อมาถึง3ชิ้นเก็บเนื้อเข้าไป มี10ชิ้นแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็ควรจะอัปเกรดอะไรเพิ่มไหนดูซิตอนนี้เดี๋ยวเราก็มีมดเพิ่มเป็นนี่40ตัวก่อนละกันมา40ตัวละเพื่อนโอ้ยสู้กับเจ้ามดแดงภารกิจก็คือกำจัดหอยทาก3ชีวิต แล้วก็เดี๋ยวขอกำจัดฝูงนี้ให้หมดก่อน เฮ้ยแล้วค่อยไปแบบว่าเรียกจำนวนมดเพิ่มเติมเอาละ ความจุนี่ก็จำเป็น รู้สึกว่าจุเนื้อน้อยไปนิดหนึ่งขอจัดการเจ้านี่ก่อน โอเค ได้เนื้อมาประมาณ14ชิ้นเราก็จะมาอัปเกรด damage นิดหนึ่งละกันสำหรับตอนนี้โอ้โหต้องเก็บ EXP ให้ถึงเลเวล3ถึงจะไปจุดนี้ได้ แล้วก็ต้องไปให้ถึงเลเวล2นะสินะถึงจะปลดล็อกด้านขวานี่ไงอุ้ยมีแมงมุมให้กินด้วยกำจัดเจ้าหอยทากก่อนเดี๋ยวเราจะต้องอัปเกรดความจุที่เป็นภารกิจของเรา damage เพิ่มขึ้นมาเลยเพื่อนอัปเกรดความจุเฮ้ยมีแบบว่าไปกินแอปเปิลด้วยอย่างนั้นเหรอมาเลยจ้าฝูงมดอุ้ยต้องใช้แบบว่ามดงานยังไม่มีสักตัวเลยนะเอาละมดงาน1ตัวมาก่อนตอนนี้ มดงาน1ตัวเฮ้ยขนแอปเปิลไปแล้วมดงานนี่จะตัวแบบว่าสีส้มๆเหมือนแอปเปิลนี้จะเป็นค่าเงินในการอัปเกรดอะไรอีกสักอย่างหนึ่งแล้วตอนนี้จะต้องขึ้นเลเวล2ครับผม จะปลดล็อกที่ใหม่ ปลดล็อกที่ใหม่แล้วจ้าโอ้ยเฮ้ยต้องการแบบเฮ้ยเนื้อ25ชิ้นแล้วก็โอ้ยผลไม้อีก15 speed แล้วก็เพิ่มจำนวนมดนี่เหมือนจะเดินไวขึ้นเล็กน้อย แล้วก็มด กลายเป็น45ตัวผม เราจะต้องเพิ่มความจุด้วยนะ ไม่งั้นนี่จุได้น้อยเกินเอาละเพิ่มความจุเฮ้ยคราวนี้อัปเกรดต้องใช้ผลไม้ปลดล็อกสถานที่ใหม่ ใส่ไปให้หมด เฮ้ยมีตัวอะไรให้กิน แมงมุมครับผม กำจัดแมงมุมโอ้โห ได้เนื้อถึง7ชิ้น เฮ้ยฝูงมดของเรานี่อุ้ยตายเยอะ ระดับมีเดียม แมงมุมโดนขยี้ อุ้ยแล้วก็มีตัวอื่นอีกหน้าด้านบนเหลือ15ตัวครับผมอุ้ย damage ไม่น่าไหวกลับมาก่อนเราอาจจะต้อง up damage การกัดให้มันรุนแรงตอนนี้นี่ไม่ค่อยจะพอเอาละเพิ่มจำนวนมดเป็น50ตัวครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเพิ่มมดงานให้กลายเป็นสัก2ตัว เราจะได้แบบว่ามีผลไม้ไว้ใช้แบบเยอะๆสำหรับตอนนี้ภารกิจก็คือ go to the colony area อุ้ยตรงนี้คืออะไรเอ่ยโอ้โห เฮ้ยกำจัดแมลงตัวนี้ก่อน โอ้เจ้านี่มันวิ่งหนีครับผม แต่รู้สึกว่ามันจะไม่จู่โจมคืนใช่ไหมเฮ้ยด้านบนเฮ้ยเห็นแมงมุมยักษ์ตอนนี้เราอาจจะต้องทำการปราบบอส เฮ้ยรังใหม่ครับผมยึดพื้นที่รังของเรา กำจัดเจ้าอุ้ยเจ้าบอสแมงมุมขยี้มันโอ้โหได้ทั้งเนื้อแล้วก็เฮ้ยได้เหมือนจะเป็นพวกขนมหวานเฮ้ยเจ้ามด จะตายหมดแล้วเพื่อนไหวหรือเปล่าเหลือ13ชีวิตอุ้ยจะตายหมดไป เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เราจะต้อง เรียกกำลังเสริมจากตรงนี้ มา พร้อมลุย ไปเลยเพื่อนเจ้าแมงมุม ตายซะ โอ้โห ได้ของอะไรเพียบมดงานเป็น2ตัว ตอนนี้ก็มีทั้งเก็บผลไม้แล้วก็เก็บขนมหวานอุ้ยเจ้าแมงมุมมาอีกแล้วมากำจัดมัน ขยี้ มาเลยจ้า เข้าไปขยี้ต่อผม เฮ้ย ภารกิจตอนนี้อัปเกรด damage นะผม ต่อไปก็คือล่าเจ้าแมงมุม3ตัวเฮ้ยแล้วเราอัปเกรดความจุมาแล้วเพื่อนดีเก็บเนื้อมันได้สบายๆเอาละเพื่อน3ตัวใช่ไหมจัดไปโอ้ย damage แรงขึ้น เจ้านี่ก็เลยโอ้ยตายง่ายขึ้นนะผม เจ้าแมงมุมกระจอกเฮือกำจัดเจ้าไฟบักประมาณ5ตัวครับผม นี่โอ้จะหนีไปไหน แล้วมันหนีไปหาแมงมุมเดี๋ยวเถอะ ได้มาก่อนหุ้ย5ชิ้น จะไปไหนเพื่อนเอ้ย เรียบร้อยโอ้ยเปิดทางใหม่โอ้โห เฮ้ยขาดแบบว่าเนื้ออีก65ชิ้น เยอะจริงๆเดี๋ยวขอไปเก็บเพิ่มก่อนนะ ต้องล่าอีกตั้งหลายตัวโอ้โหตอนนี้เรียกได้ว่าเราเก็บมาจนถึงเลเวล4สามารถปลดล็อกทางด้านล่างได้แล้วนะแต่รู้สึกว่าโอ้โหเราจะต้องปลดล็อกอีกพื้นที่หนึ่งก่อนจัดไปเพื่อน สู้กับเจ้าเต่าทองครับผมโอ้ยเอ้ย easy แต่ว่าวิ่งยังไว จะไปไหนจ๊ะ ขอฉันกินหน่อยเพื่อน เฮ้อโอ้โหกระจุย นี่อุ้ยตรงนี้ เฮ้ยมีกล้วย แล้วก็โอ้โหเฮ้ยที่ตรงนี้นี่เหมาะสำหรับการมาบดขยี้แบบฟรีๆเอาละเพื่อนตอนนี้เปิดที่ใหม่ ใส่ผลไม้ใส่เนื้อ เฮ้ยมาแล้วจ้า โอ้โหมีลูกอม ใส่เนื้อเข้าไปก่อนหุ้ย สู้กับเจ้าแมงป่องหุ้ยมีเดียม ให้เนื้อแบบ10ชิ้นนะผม เฮ้ยเจ้าแมงป่องมีพิษ โอ้ยมดของเราตายเพียบ ลุมเข้าไปลูกน้องของฉัน ได้มาถึง10ชิ้นกันเลยทีเดียว โอ้ตอนนี้เราจะต้องกำจัดแถวๆนี้ให้หมด เพื่อที่จะได้ปลดล็อกรังใหม่ครับผมกลุ่มของเรา โอ้โหโดนทีไม่น่าจะไหวครับผมตอนนี้ กลับไปชุบชีวิตก่อน มาตรงนี้นี่โอ้โห สู้กับราชาแมงป่อง ว้าว กัดมันเข้าไปโอ้โหได้เนื้อ35ชิ้น แล้วก็อะไรอีกเพียบ โอ้โหแต่มันโจมตีมดเราตายทีละ10ว้าย โอ้โหเราจะต้องอัปเกรด รังตรงนี้ก่อน ไม่ไหวครับผมรอแป๊บกลับมาที่รังของเราเลยละกัน แล้วก็ค่อยกลับไปลุยอีกทีหนึ่งมาอีกรอบแล้วจ้า ราชาแมงป่องยักษ์ ตายซะ เฮ้ยเอาเนื้อมาให้ฉัน ว้าว เยอะเกินเนื้ออย่างเยอะโอเคแล้วยังมีแบบว่าอุ้ยสถานที่ที่ยังไม่ปลดล็อกอีกหรือเปล่านะไม่น่ามีละมั้งเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับ กลุ่มมดสุดโหดของเราในวันนี้ก็เรียกได้ว่าแม่เป็นเกมที่ใช้เจ้ามดต่อสู้ได้อย่างสุดมันเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำคราวหน้ากันอีกนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ